ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป้าหมายของคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านให้ละสักกายทิฏฐิ และวิจิกิจฉา และสีลัพพตปรามาส เพียงแต่เราทำลายตัวสักกายทิฏฐิลงไปได้เท่านั้น ฐานที่ตั้งของกิเลสทั้งมวลมันไม่มี เพราะมันไม่มีฐานเป็นที่ตั้ง ของทุกอย่างมันจะต้องมีฐานเป็นที่ตั้ง ไม่ว่าทิฏฐิ มานะ อาสวะกิเลส มันมีฐานที่ตั้งคือใจของเรา ถ้าเราเข้ามาถึงใจของเราแล้ว ใจที่เป็นตัวปฏิสนธิวิญญาณ ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันอยู่ไม่ได้ เพราะมันมีมรรคเป็นทางดำเนิน
ไม่ได้เจอไอ้คิงคองตั้งนอน เจอคิงคองเจอหัวรูแต่อีกตัวหนึ่งไม่รู้เป็นช้างอะไร มาจากไหนก็ไม่รู้ มีช้างมาใหม่ตัวนึง ไม่ใช่คิงคองไม่ใช่ฮิปปี้ ที่แรกว่าเป็นฮิปปี้ก็ไม่ใช่ ไม่รู้ตัวไหน เจ้าของสวนป่ามาก็เลยได้ดูช้างมัน แต่ก็กลัวจะได้ดูก็หืดขึ้นคอ อู้ทางนู้นฝนตกแรง ทางแปลงห้าแปลงสี่ แปลงสี่ไปทางฝนตก นี่สวนป่าก็ฝนตกครึ่ง มันตกไม่ถึงพุปู มัน มันนอนอยู่ตรงลานนั่นเลย ตรงพุปู ตรงต้นแดง แล้วมันขุดเป็นแอ่งให้ลูกมันนอน แอ่งสัก เม็ดกว่าๆมันขุดเป็นแอ่งเป็นหลุมให้ลูกมันนอน มันลงเล่นน้ำ ดูมันลงไปในน้ำบ่อน้ำนี่ น้ำมันล้นออกสปินเวย์ ลอยน้ำล้นออกสปินเวย์ พวกขี้มันลอยไปค้างอยู่ที่สปินเวย์ ที่ลูกมันเล็กๆ ทางเราฝนไม่ตก ฝั่งนู้นฝนตก ตกหนักด้วย น้ำไหลล่องตามเต็มร่องรถรอยรถ ความเข้าใจในการปฏิบัติ การที่เราจะข้ามวัฏฏะ ตามที่เราเข้าใจแล้วเนี่ยมันต้องศึกษาใหม่ ต้องมาทำความเข้าใจใหม่ อันนี้ที่มันยาก เพราะที่เราเข้าใจมาทั้งหมด คือมันเพิ่มทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันไม่ได้บั่นทอนทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส เพิ่ม อวิชชา เพิ่มความโลภความโกรธความหลง เพิ่มความอยากมันมากขึ้นไปอีก เรามามองกลับอีกมุมหนึ่งบัดนี้ การละ สักกายทิฏฐิ ละวิจิกิจฉาละสีลัพพตปรามาส คนจะต้องเห็นยังไง ความถือเขาถือเราอีก ถือเขาสิบข้อถือเราสิบข้อ ถือว่าเรายิ่งกว่าเขา ถือว่าเขายิ่งกว่าเรา ถือว่าเราต่ำต้อยกว่าเขา ถือว่าเขาต่ำต้อยกว่าเรา ในความถือยี่สิบข้อ แต่ถือเขาสิบข้อถือเราสิบข้อ เราจะต้องทำลาย ตัวนี้ลงไป มันตรงกันข้ามกับความอยากของเรา เหนือกับใต้ ตะวันออกกับตะวันตก ในความรู้สึกของเรา เรามุ่งหน้าไปตะวันออกจริงอยู่แต่จริงๆแล้วเราไปตะวันตก โดยที่ไม่รู้สึกตัว เพราะความเข้าใจผิด การที่เราจะบั่นทอน ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส แต่กลับไปเพิ่มทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ถึงว่ามันตรงกันข้ามไปตะวันตก ไปตะวันออกแต่มันเป็นตะวันตก ไปเหนือมันเป็นใต้ เป้าหมายเราอยู่ทางทิศเหนือ แต่จริงๆแล้วเราเดินหน้าไปหาทางทิศใต้ ก็อย่างเราจะบั่นทอนทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ให้มันสิ้นไปจากใจของเราเนี่ย แต่แล้วเรารู้ไหมว่าใจของเราเป็นยังไง แต่เราไปเข้าใจ ตัววิญญาณในขันธ์ห้า ว่าเป็นใจของเรา ไปเห็นสังขาร ไปเห็นวิญญาณ ไปเห็นสัญญา ไปเห็นเวทนา ไปเห็นรูป ว่าเป็นเราว่าเป็นของของเราเนี่ย มันตรงกันข้ามนะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเครื่องมืออันหนึ่ง ที่จะไปสู่เป้าหมายเท่านั้น เหมือนกับบุคคลที่เดินทางด้วยยวดยานคานหามต่างๆ เราจะเดินทางด้วยเครื่องบินหรือจะเดินทางด้วยรถยนต์ หรือจะเดินทางทางด้วยจรวด หรือด้วยดาวเทียมอะไร เมื่อเราไปสำรวจ หมดภารกิจแล้วเราก็ต้องทิ้ง สิ่งเหล่านั้นลงมา เดินทางด้วย ยวดยานคานหามต่างๆ เมื่อเราถึงเป้าหมายของเราแล้วเราก็ทิ้งเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นอุปกรณ์สำหรับที่จะเดินทางอันหนึ่งเท่านั้น เหมือนกับรถยนต์ ถ้ารถยนต์ไม่มีเครื่องยนต์มันไปได้ไหม รถยนต์ไม่มีน้ำมันหล่อลื่นมันไปได้ไหม รถยนต์ไม่มีน้ำมันเชื้อเพลิง มันไปได้ไหม รถยนต์ไม่มีน้ำมันไปได้ไหมไม่มีน้ำหล่อเย็นมันก็ไปไม่ได้ ไม่มียางมันก็ไปไม่ได้ ไม่มีคนขับมันก็ไปไม่ได้ ถ้าเราจะปล่อยให้มันวิ่งไปมันก็วิ่งลงป่าลงเขาไปเท่านั้น แล้วแต่ ทางภูมิศาสตร์มันเอียงไปทางไหนมันก็จะไหลไปทางนั้นนั่น ถ้าไม่มีคนขับไม่มีคนควบคุม มันจะต้องมีคนควบคุม มันถึงจะไปถึงเป้าหมาย ที่เราต้องการ จะมีรถยนต์ยี่ห้อไหนก็ตามดีขนาดไหนก็ตาม ถ้าหากไม่มีโปรแกรมที่ควบคุมอย่างดี ก็คือไปไม่ถึงเป้าหมาย เราจะทำด้วย ออโต้ไพลอตหรือจะทำด้วยอะไรก็ตาม มันไปไม่ถึงเป้าหมาย เพราะว่าคนควบคุมมันเพี้ยนไป ฉะนั้นคนจะต้องควบคุมหนึ่งจะต้องเป็นไปกับศีลธรรมไปเป็นไปกับข้อปฏิบัติ ถ้าคนที่ควบคุมเป็นไปกับข้อปฏิบัติเป็นไปตามแนวทางศีลธรรม เข้าใจอันลึกซึ้ง ในคำสอนของผู้เจ้า เป้าหมายของคำสอนของผู้เจ้า ท่านให้ละสักกายทิฏฐิ ละวิจิกิจฉาละสีลัพพตปรามาส เพียงแต่เราทำลายตัวสักกายทิฏฐิลงไปได้เท่านั้น ฐานที่ตั้งของกิเลสทั้งมวลมันไม่มี เพราะมันไม่มีฐานเป็นที่ตั้ง ของทุกอย่างมันจะต้องมีฐานเป็นที่ตั้ง ไม่ว่าทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันมีฐานเป็นที่ตั้งคือใจของเรา นั่น แล้วเราเข้ามาถึงใจของเราแล้วบัดนี้ ใจที่เป็นตัวปฏิสนธิวิญญาณแล้วมัน ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันอยู่ไม่ได้ เพราะมันมีมรรคเป็นทางดำเนิน มันก็ถูกเบียดทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสออกไป เบียดความโลภความโกรธความหลงออกไป จิตใจของเราก็สว่างขึ้นมา มองเห็นสุขมองเห็นทุกข์ มองเห็นความเอิบอิ่มของใจ ขาดปราศจากจาก สิ่งหุ้มห่อทั้งหลาย คือทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส สิ่งหุ้มห่อทั้งหลายคือความโลภความโกรธความหลง เมื่อมันปราศจากความโลภความโกรธความหลงแล้วมัน จิตใจมันก็จะสว่างขึ้นมา มีความเอิบอิ่มของใจ มีปีติ มีความสุข ที่หาในโลกมนุษย์ไม่ได้ ความสุขที่เกิดจาก ไม่มีสิ่งหุ้มห่อจิตใจ แตกต่างกันกับความสุขที่มีความหุ้มมีสิ่งหุ้มห่อจิตใจ คือความโลภความโกรธความหลง เมื่อคืนนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องความโลภความโกรธความหลง เหมือนกับน้ำในมหาสมุทร ผู้มีความโลภ น้ำในมหาสมุทรไม่เคยเต็มด้วยน้ำ ไฟไม่เคยพอในเชื้อของไฟ ความโลภ เราจะมีโภคสมบัติมากมายขนาดไหนก็ตาม เราจะมี ยศมีตำแหน่งมากใหญ่ขนาดไหนก็ตาม ถ้าหากปล่อยให้ความโลภมันเข้าไปสิงสถิต อยู่ในจิตสันดานของเราแล้ว มันจะไม่มีทาง ที่จะลดลาวาศอกลงไปได้ มันจะมองเห็นศีลธรรมไม่เห็นเลย เพราะตัวความโลภนั้นมันเข้าไปสิงสถิตอยู่ในหัวใจ เต็มเปี่ยมในหัวใจคือมันมีแต่บกพร่อง มีแต่ความหิวมีแต่ความกระหาย ไม่มีวันที่มันจะลืมตาอ้าปากขึ้นมาเห็นความสุข ที่เกิดขึ้นจากจิตมันสงบไม่มี เพราะถูกความโลภนั้นมันเข้าไปย่ำยีจิตใจแล้ว ก็เหมือนกับไฟที่มันไม่พอในเชื้อของไฟ เชื้อไฟมีเท่าไหร่ไฟมันก็จะไหม้ไปจนหมด นั่น ฉะนั้นถึงว่า เมื่อเรา เบียด ตัวความโลภความโกรธความหลง ออกไปจากใจของเราได้ เมื่อเราเบียดตัวทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ให้มันออกไปจากใจของเราได้ มันจะเห็นความสว่างของจิต มันจะเห็น ภัยของวัฏฏะมันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ตามแนวทางของอริยสัจที่พระเจ้าแสดงไว้ มันแตกต่างกัน ฉะนั้นถึงว่า ผู้ปฏิบัติ เป้าหมายของเราว่าจะไปทิศเหนือ แต่มันกลับทิศมันหลงไปทางทิศใต้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ มีแต่จะตกต่ำล่ำไป มีแต่จะตกไปที่อบายภูมิเท่านั้น ปฏิบัตินานเท่าไหร่ก็ยิ่งตกอบายภูมิลึกไปเท่านั้น เพราะเหตุอะไรเพราะเหตุเราไม่เข้าใจ เราไม่เข้าถึงธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า เราไปเห็นทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสนู่นมันใหญ่ มันสมควรที่จะบำรุงรักษาให้มันอิ่มเอิบขึ้นมา แล้วเราจะบำรุงรักษามันเท่าไหร่มันพอมันไม่พอ เราจะให้มันเท่าไหร่มันไม่พอทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส เหมือนกับความโลภความโกรธความหลงเราจะให้มันไปเท่าไหร่ไม่พอ โภคะสมบัติจะมีมากขนาดไหนมันก็ไม่มีวันพอ ฉะนั้นถึงว่า เพราะอะไรเพราะมันไม่มีความละอาย ไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะ เมื่อไม่มีความละอายแล้วก็ไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเรา ในภายภาคหน้า ฉะนั้นมันก็เลย ต้องตกตะ ตะกรรมลำบากเรื่อยไป ฉะนั้นจึงว่าผู้ปฏิบัติจะต้องกลับมาดูว่าที่เราทำมาทั้งหมดมันเป็นไปกับมรรค หรือมันเป็นไปกับทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส หรือมันเป็นไปกับความโลภความโกรธความหลง ฉะนั้นเรามาเทียบเคียงดู ถ้าหากเรา เป็นไปกับมรรค คือศีลสมาธิปัญญา ในแนวทางคำสั่งสอนของพระเจ้า สภาพจิตใจของเรามันจะเบาไปเรื่อยๆไม่หนัก แต่ทุกวันนี้ยิ่งกว่าแบกภูเขาไป เป็นร้อยๆลูก เต็มบ่าของเราเนี่ย มันจนล้นบ่าภูเขา มันแบกไปยิ่งหนักลงไปหนักลงไป ยิ่งปฏิบัตินานเท่าไหร่ก็ยิ่งหนักมากเท่านั้น เพราะมันไปแบกเอาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันไปสะสมในสิ่งที่ เกิดความมัวหมองอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นในเมื่อมันสะสมอยู่อย่างนั้นเนี่ย เราไปเข้าใจว่าเราปฏิบัติ เราเข้าใจว่าเราเป็นพุทธมามกะ เราเข้าใจว่าเป็นผู้มีพระไตรสรณคมเป็นเครื่องอยู่ของใจ แต่แท้ที่จริงใช่ไม่ใช่เลย ลองเทียบเคียงดูสิ ถ้าว่าเป็นผู้มีพระไตรสรณคม เวลาเราว่าอรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปโน จิตใจมันเอิบอิ่มขึ้นมาไหมในหัวใจของเรา หรือมันมีแต่ความเหี่ยวแห้ง นั่น เรากราบพระพุทธกราบพระธรรมกราบพระสงฆ์มีแต่ความเหี่ยวแห้งของใจ มันกราบด้วยความซาบซึ้งไหม มันกราบด้วยความปิติยินดีไหม นั่นเป็นสิ่งเทียบเคียงได้แล้วบัดนี้ ถ้าเรากราบด้วยความเหี่ยวแห้ง มันก็มีแต่ไฟที่มันลุกขึ้นมาในหัวใจ มีแต่ความร้อน ร้อนด้วยอะไรร้อนด้วยเพลิงของกิเลส ร้อนด้วยเพลิงของความโลภความโกรธความหลง ร้อนด้วยเพลิงของทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสนั่น มันถึงไม่มีความ เอิบอิ่มขึ้นมาที่ใจ ในเมื่อเราเทียบเคียงอย่างนั้นแล้วมัน เรากล้าไหมที่จะกลับหลังหันนะ ส่วนมากแล้วเลยตามเลย ไม่กล้าที่จะมากลับหลังหลังหัน เพราะเราปล่อยตัวของเรามานาน ว่าเราปฏิบัติธรรม ว่าเราประพฤติธรรมให้สมควรกับธรรม แต่แท้ที่จริงที่เราประพฤติธรรมอยู่มันเป็นสมควรกับกิเลส มันไปสมควรกับทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสนู่น บัดนี้เรากล้าไหมที่เราจะสลัดสิ่งเหล่านั้นออก กล้าที่จะทำความเพียรให้เป็นไปกับมรรค เป็นไปกับข้อปฏิบัติต่างๆ ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติทุกวันนี้ต้องมาทบทวนกันใหม่ ถ้าหากเราไม่ทบทวนกันก็ปล่อยไปเลยตามเลย ไม่ว่าพระไม่ว่าเณรไม่ว่าเถรไม่ว่าชี ไม่ว่าอุบาสกอุบาสิกา ทั้งหลายนั้น ไม่เคยคิดจะทบทวนตัวเอง ไม่เคยคิดที่จะกลับหลังหัน มาดำเนินตามแนวทางของ มรรค ไม่เคยที่จะคิดถึงมรรค ที่ว่าเป็นเห็นภัยของวัฏฏะ เป็นผู้เห็นภัยของการท่องเที่ยวในวัฏฏะ ใน โลกของสมมุติ ไม่เคยคิดว่าจะมากลับหลังหันที่จะเข้ามาหาวิมุตติ เพราะโลกสมมุตินั้นมัน หุ้มห่อเราไว้หมดแล้ว ไม่มองไม่เห็น ศีลธรรม มองไม่เห็นข้อปฏิบัติ มองไม่เห็นจารีตประเพณีต่างๆที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของคณะสงฆ์ ธรรมเนียมปฏิบัติของเถรวาท หรืออาจาริยวาท เราจะเชื่อ พระเถระ ทุกวันนี้ เรามีความคิดไหมที่ว่าเราจะเชื่อพระเถระ พระเถระท่านบอกให้ดำเนินตามแนวทางของอริยสัจสี่ พระเถระท่านบอกให้ดำเนินตามแนวทางของ สัจธรรมทั้งสี่ เราคิดที่ไหน เราไม่เคยคิดเลยว่าสัจธรรมทั้งสี่นั้นมันคืออะไรมันไกลตัวเรา เราไม่เคยคิดเห็นความ แก่ความเก็บความตาย เราไม่เคยคิดเห็นความสงบที่เกิดจากการปราศจาก ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส เราไม่เคยคิดถึงเลยว่า ในครั้งก่อนเขาคงปฏิบัติ ในสมัยที่ผู้เจ้ายังทรงพระชนอยู่ ทุกคนก็ไปเข้าใจว่าได้ฟังธรรมจากผู้เจ้าแล้วจะสิ้นไปเลยในทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสไม่ใช่ ในคนที่สิ้นไปก็สิ้นไปแต่คนที่ทำความภาคความเพียรอย่างแสนสาหัสก็มีอีกมากมาย ขณะที่เดินจงกรมอยู่ล้มลงไป หลับทั้งยืนล้มลงไปไม่มีสติ ยังนอนในที่ตรงนั้นได้เลย แต่พอได้สติ ต้องลุกมาประกอบความเพียรต่อไปอาบน้ำอาบเนื้อเปลี่ยนอิริยาบถแล้วมาเดินจงกรมต่อ หรือเดินไปชนต้นเสา หงายท้องเลย หลับทั้งยืน ไม่รู้สึกตัว พอรู้สึกตัวมาต้องลุกมาประกอบความเพียรต่อ หรือเดินไปชนต้นเสากอดต้นเสาเลยมัน แกล้งกอดเอาหัวพิงหลับอยู่ตรงต้นเสานั้นนั่นเขาปรับโทษไว้เลย หรือเดินไปชนต้นไม้ก็เหมือนกัน นั่นคนที่ทำความภาคความเพียรขณะที่ว่าเดินจงกรมอยู่จนล้มคาที่ หรือเดินจงกรมไปฝ่าเท้าทะลุ แล้วบัดนี้ก็มาคาน หัวเข่าก็ทะลุ ฝ่ามือก็ทะลุ แล้วเอาศอกกระดึบเอา ศอกก็ทะลุ เลือดไหลเต็มทางจงกรม แล้วกิ้งเอาบัด ระหว่างหัวทางจงกรมจากข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่ง ไม่ยอมถอย กิ้งไปเอา ไม่ต้องไปใส่หยุกใส่ยาเลยกิ้งไปเอา จนใกล้จะสว่าง พระเจ้า ส่งสัญญาณมาให้ว่าให้เธอของดูของที่มันมีอยู่ มันมีอยู่คืออะไรคือทุกข์ เรียกว่ามหันตทุกข์ใช่ไหม มันแสบไปทั่วร่างกายเลย เหมือนกับเลือดมันจะเหี่ยดแห้งออกจากร่างกายนี่ พอดูทุกข์เห็นทุกข์แจ่มแจ้งในทุกข์ ทุกข์นี่มันเป็นเรื่องทุกข์ของขันธ์ห้าไม่ใช่ทุกข์ของใจ มันเป็นเรื่องของขันธ์ห้าต่างหากใจก็เป็นอีกต่างหาก ผู้รู้ของใจนั่นเป็นอีกต่างหาก นั่นจิตก็ตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรค ทำลายอาสวะให้สิ้นไปได้เลยก่อนมันสว่างนั่น ดูที่ท่านทำความเพียร พอตอนเช้ามาท่านก็ออกบิณฑบาต ไปห่มจีวร ที่เป็นชาวเมืองราชคฤห์ พระสารีบุตรเดินผ่านมา เหลือบเห็นทางจงกรม มีแต่เลือดเต็มทางจงกรมไม่ได้โดยที่ไม่ได้สังเกต พระเจ้าไปถึงวิหารแล้วก็คอยอยู่ที่วิหาร พระสารีบุตรเดินไปถึงก็ไปทูลพระเจ้าว่าเออ เมื่อกี้นี่เดินผ่านมาตรงนั้น มี นายโคคักคาดมันมาเฉือนโคอยู่ตรงนี้เหรอ เห็นแต่เลือดเต็มไปหมด ไม่ใช่ ลูกชายเราตถาคต ทำลายอาสวะกิเลสสิ้นไปแล้ว ขออนุโมทนาองค์ไหน พระสารีบุตร ขออนุโมทนาในน้ำใจที่ว่ากล้าต่อสู้จนเลือดมันจะเหียดแห้งจากร่างกาย คือมันไหลจนเต็มทางจงกรม แล้วพอได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วร่างกายเกลี้ยงเกลาดีกว่าเก่าไม่มีแผลเป็น พระเจ้าก็เรียกมาองค์นี้ยังไงโอ้เราขออนุโมทนาสาธุการ ว่าท่านเป็นผู้มีความเพียรอันกล้า เนื้อกล้าที่จะทำความเพียรนั่นดู อันนี้ในครั้งพุทธกาลในสมัยที่พระเจ้ายังทรงพระชนอยู่นะ เดี๋ยวพวกเรานี่เกิดมา สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้วตั้งแต่พระเจ้าปรินิพพาน
ขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรมทำบุญเนื่องในวันสงกรานต์ในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีเททองหล่อรูปเหมือน หลวงปู่เสากันตสีโลหนึ่งองค์ รูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหนึ่งองค์ รูปเหมือนหลวงปู่สาครธรรมวุโธสามองค์ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ ร่วมบริจาคปัจจัยสนับสนุนโครงการต่างๆของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดเวฬุวันสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง